สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update อีกครั้งนะครับพบกับผมเต้เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย โอ เค เอ็กซ์ โอ เค เอ็กซ์ เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด Futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี โอ เค เอ็กซ์ ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าคลิปรอบล่าสุดเนี่ยต้องยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่เปิด long มาตั้งแต่ด้านล่างนะครับที่เรามองไงนะว่าจะเป็น triple bottom นะครับหรือว่าเป็น reversal head and shoulder นะเดี๋ยวไปดูของ Ethereum อีกครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ Bitcoin ก่อนนะ Bitcoin เนี่ยทะลุขึ้นมาแรงเกินต้านจริงๆนะครับฉุดไม่อยู่เลยนะทะลุจาก สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับซึ่งเป็นเส้นตัดตรงที่เราเคยมองไว้นะว่าเป็น channel ที่จะต้อง retest นะครับก็คือยื้อกันอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นดีดขึ้นไปโอ้โหนี่มันเกินเสาแปดเมตรนะครับที่พี่ศรีชอบพูดนะนี่มันสิบหกเมตรเลยด้วยซ้ำนะครับแรงมากๆนะครับเมื่อเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะสุดยอดเลยนะถ้าเกิดใครรับจากตรงนี้ขึ้นไปด้านบนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเกินคาดจริงๆนะครับแล้วก็จากที่ทะลุของฝั่ง call option เนี่ยก็ได้ทะลุนะครับขึ้นไปใน channel ด้านบนนะครับที่เป็นภาพใหญ่ของ bear flag อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นกราฟของรายวันแล้วก็สามวันขึ้นไปนะครับแต่ว่าได้ทะลุฝั่งของ bull flag นะครับด้านล่างที่เคย sideway อยู่ด้านล่างนะครับและคราวนี้ไม่มีการ retest ใดๆทั้งสิ้นนะครับพุ่งขึ้นไปอย่างหนักเลยนะครับแต่ว่าจุดที่มันน่าสนใจจริงๆเนี่ยก็ต้องยินดีกับคนที่ได้ดู Ethereum ของเราไปนะครับเป็น reversal head and shoulder ตาม พี เอ เป๊ะๆเลยนะครับเรียกว่าเหมือนเก็งมาเลยทีเดียวนะวัดมาให้สองเป้านะครับอันนี้เป็นเป้าเนื้อเทียนแล้วก็เป้าไส้นะครับสรุปก็คือตรงตามเป้าไส้เราด้วยนี่เองนะครับเรียกได้ว่ารอบนี้นะครับตลาดให้มาเต็มๆเลยนะครับตรงตาม พี เอ ตามตำราเป๊ะเลยนะครับยินดีด้วย สำหรับก่อนเข้าคลิปปัจจุบันนะครับเราจะต้องมาดูของฝั่งของ Sentiment นะครับซึ่ง ซี เอ็ม อี รอบนี้ในวันที่ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับจะเป็น สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับและฝั่งของ Deribit นะครับจะอยู่ที่ สองเก้าเก้าสี่เจ็ด นะครับก็เท่าที่เห็นนะครับแปลว่าในช่วงตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์และอังคารเนี่ยราคาควรจะต้องปิดไปอยู่ถึงหรือเหนือกว่า สามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นั่นเองนะครับ ในฝั่งของ พี เอ ปัจจุบันนะครับอย่าเพิ่งตกจะเอ้ยลืมเปิดไฟ ปึ๊บ อ่ะไม่เป็นไร ในฝั่งของกราฟปัจจุบันนะครับเท่าที่เราเห็นรอบนี้นะครับเราจะเห็นของการดีดตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับซึ่งถ้ามองในภาพไกลนะครับได้พุ่งทะยานในส่วนของ bull flag นะครับแล้วก็ดีดขึ้นมาพักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวเราไปดูใน time frame ที่ย่อยลงมานะครับสำหรับรอบสัปดาห์นี้นะปัจจุบันนะครับได้มี bearish divergence นะครับกดอยู่ใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับให้เราได้เห็นนะครับทำให้กราฟนะครับมีการย่อตัวลงมานะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแท่งที่ย่อลงมาเนี่ยไม่หลุดเกินกว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย เนี่ยหรือ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยตรงที่เป็น put option พอดีเลยด้วยนะตรงนี้ก็มองว่าเป็นแนวรับมากกว่านะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมาดูกันต่อนะว่า เออด้านบนที่มันติดเนี่ยมันติดอะไรนะครับ มันติด gap นะครับ จริงๆเนี่ยตรงนี้มี gap ด้วยนะ เป็นแนวต้านของครั้งก่อนนะครับ เป็น gap โซนด้านบนนะที่เคยลงมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้เนี่ยหัวมันสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยววันนี้กราฟอาจจะดูยุ่งนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เห็นนะครับ ว่าสามารถดูได้จากหลาย time frame นะ อันนี้เลือกเอาได้เลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับในการเทรดนะ รอบนี้นะครับเท่าที่เราเห็นเนี่ยราคาเนี่ยมีการพักตัวกลับลงมานะครับ แล้วก็ฝั่ง call option และ put option เนี่ยขยับตัวจากด้านล่างโซนด้านล่างตรงนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนอย่างรุนแรงนะ เรียกว่า call option รอบนี้นะครับอยู่ที่ช่วงของ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สามหนึ่งสามสามแปด นะครับ แล้วก็ put option เนี่ยอยู่ที่ช่วงของ สามหมื่นห้าร้อย นะ แต่ราคาจริงๆอยู่ที่ช่วงของ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ และ real max pain อยู่ในช่วงของ สามศูนย์ห้าหนึ่งเก้า นะครับเท่าที่เห็นนะครับตอนนี้นะมีโอกาสนะครับที่จะเกิดได้ สอง แบบนะว่าสามารถลงมาพักนะครับแล้วดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยตลาดนะครับจะเลือกทางนะครับ ลงมา test ด้านล่างนะครับหรือว่าตรงนี้นะครับจะพุ่งไปข้างบนนะครับต้องเลือกนะอันนี้ต้องเลือกเดี๋ยวต้องรอดูตลาดเช้าเฉลยอีกครั้งนะครับเพราะว่าถ้าตรงนี้ไม่ทำไหลขึ้นมาเนี่ยลงมา retest แล้วไปเลยเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะครับก็จะตรงตาม scenario ด้านบนนะแล้วก็จะขึ้นไป test ด้านบนต่อนะครับในกรอบด้านบน ซึ่ง option รอบนี้นะครับก็จะเป็นบีบแคบนะการขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยมีโอกาสอยู่ได้เกิด สอง แบบนะครับว่าขึ้นแรงแล้วก็เดี๋ยวจะลงแรงนะครับหรือขึ้นแรงนะครับเพื่อจะขึ้นต่อนะครับต้องดูว่ามีเป้าอะไรเหลืออีกบ้างนะทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้รับไม่อยู่เนี่ยมีโอกาสอีกอันนึงนะครับที่จะเป็น retest จริงๆเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เราดู Ethereum มาด้วยเนี่ยมันจะเห็นนะครับว่าเป็น reversal head and shoulder นะแต่จริงๆเนี่ยการขึ้นของ reversal head and shoulder เนี่ยสามารถที่จะลงมา retest ฐานของการขึ้นกลับตัวด้านบนนะครับก็หมายถึงว่าเเวลาที่เขากลับตัวด้านบนไปแล้วเนี่ยพอเขาพุ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องย่อกลับมา retest ก่อนนะครับเพื่อเป็นการ retest ของ pattern เดิมที่เขาพุ่งขึ้นไปนะแล้วจากนั้นเขาค่อย rebound กลับขึ้นไปนะครับเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดว่าลงมาตรงนี้นะครับตรงเส้นประเนี่ยเป็นเส้นประที่มองไว้นะครับว่ามีโอกาสลงมา retest นะครับแต่ถ้าเมื่อ retest แล้วเนี่ยสามารถที่จะผ่านกลับตัวขึ้นไปได้นะครับตรงนี้นะก็สามารถที่จะดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลุดจากตรงนี้เนี่ยมองว่าไม่ค่อยสวยแล้วนะครับเลยยังคงแนวต้านเดิมที่เคยมองไว้อยู่นะครับเพราะว่ายังสามารถคงเอาไว้ก่อนได้นะแม้ว่าตอนนี้จะ break out ไปแล้วนะแต่ว่าเราต้องดูเป็นหนึ่ง step สอง step นะครับเพื่อจะมาดู step สุดท้ายนะที่เป็น step สามถ้าเกิดมองลงนะครับแต่ถ้ามองขึ้นก็คือแน่นอนครับลงมานิดเดียวก็ดีดได้เลยนะหรือลงมาตรงนี้แล้วดีดก็ได้นะแต่ที่ผมมองว่าควรจะลงมาเป็น step ที่สองก็คือตรงนี้นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยอยากจะให้มันลงมา อ่าจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ต้องควรหรอกนะแต่หมายถึงว่ามันก็ควรที่จะลงมาเพราะว่าเป็นการลงเพื่อพัก indicator ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ย่อเพื่อจะได้รับของเพิ่มนะครับนั่นงี้นี่เองนะเพื่อที่ได้คราวนี้นะขึ้นไปได้ไกลกว่าเดิมนะแต่ไกลได้แค่ไหนนะเดี๋ยวไปดูกันนะ คำว่าไกลได้แค่ไหนเนี่ยต้องดูก่อนว่ารอบนี้นะครับ สามหมื่น หมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยเคยเป็นตัวกรอบใหญ่นะครับที่เราเคยมองไว้นะแต่อีกอันนึงนะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือ time frame week นะครับ week เลยนะ คราวนี้เราเคยจำลอง pattern ในการขึ้นนะครับ แม้ว่าจะมองเป็นภาพ bear flag ใหญ่ก็จริงนะในการ frame week นะ แต่ว่าการต่อ flag ขึ้นไปเนี่ยเป็นท่าถนัดของเรานะครับ เราก็ต้องลองดูว่าถ้าเกิดว่าตลาดยังไม่เลิกเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปถึงไหนนะครับ ก็ตรงนี้ครับจะให้โฟกัสที่สีขาวตรงกลางนี้ก่อนนะครับ แล้วเอา flag ไปต่อกับ flag ล่าสุดนะครับ แล้วก็สามารถขึ้นปุ้งหัวหมื่นหกโอ้โหงงไปเลยทีเดียวนะครับ มาจากไหน โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะครับ ว่าขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้นะ แล้วจริงๆเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยเคยเป็นเส้นที่เราทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยนะครับ หวังว่านะครับมันจะคงรักษาตำแหน่งของตรงนี้ไว้ได้นะครับ เป็นแนวต้านนะครับที่วัดขึ้นไปเนี่ยถึงพอดีด้วยนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะ แต่ว่าเป็นเป้าของ time frame ใหญ่นะ แต่ว่าใน time frame ย่อยเนี่ยผมมองว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน เนี่ย เอาตรงกรอบนี้นะครับขึ้นไปให้ได้ก่อนนะ แล้วก็ยืนให้เหนือนะครับ ตรงนี้นะอาจจะ sideway ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตลาดไม่ผิดจากที่เราคาดการณ์นะครับ เพราะว่าน้องเหมือนกับเขาช่วยดูมานะว่าเขาดูมาแล้วว่า ถ้าเกิดว่ากราฟ week นะครับมีแท่งเขียวเข้มขนาดนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะพุ่งทะยานต่อไปอย่างต่อเนื่องได้นั่นเองนะ เดี๋ยวจะหาว่านั่งเทียนเขียนนะครับแล้วก็เอาเรื่องของ ซี เอ็ม อี เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ เป็น gap ซี เอ็ม อี นะครับ ซึ่งปกติก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าไอ้ปกติพวกนี้อาจจะเรียกว่าการเสือ fill gap นะของ ซี เอ็ม อี นะครับ ที่เป็นการกระโดด gap เวลามันเปิดตลาดนะครับ รอบนี้นะครับของ gap ที่ยังเหลืออยู่หลังจากที่ทะลุด้านบนขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ถึง สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ก็ขึ้นไปถึง สามหมื่นหกพัน ได้จริงๆนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นไป fill gap ตรงนี้เนี่ยอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ โอ้โห ถ้ามันขึ้นจริงจะร้องขอชีวิตนะ เพราะตอนแรกที่มันลงมาเนี่ย ก็ร้องขอชีวิตเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารับมาเยอะไม่พอนะครับ ก็ร้องขอชีวิตเหมือนกันนะ โอ้ยลงมาอีกรอบได้ไหมไม่ทันแล้ว <laughs> เออครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะ เดี๋ยวโอกาสยังมีเสมอนะครับ ไม่ได้ล่างสุดก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยไม่ต้องรับมีดก็โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีอีกแนวความคิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเคยเป็นภาพจำลองของการลงมาอย่างรุนแรงนะครับ หนึ่งช่วง และก็สองช่วง และสามช่วงนะครับ เป็นไปได้นะครับว่าการขึ้นของโซนตรงนี้หนึ่งและสองนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นภาพของตรงนี้ที่เป็นภาพจำลองนะครับ ซึ่งก็แปลว่ามีโอกาสที่จะพุ่งกลับขึ้นมา fill gap ตรงนี้ครับ สามหมื่นหกพัน หรือขึ้นมาด้านบนนี้ถึง สี่หมื่น ได้นะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะ ครั้งที่แล้วตอน สองหมื่นห้าพัน อยู่ๆก็พูดว่า สามหมื่น นะ รอบนี้จะไป สี่หมื่น เลยเหรอ ก็ยังนะครับ ยังนะครับ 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 <laughs> แต่ว่ามีโอกาส เรียกว่ามีโอกาสแล้วกันครับ <laughs> แล้วมาถึงล่าสุดนะครับ ที่เรามองว่าเป็นพระเอกนะครับ ในการดูรอบที่แล้วนะครับ ที่ทำให้เราวิเคราะห์นะครับ ว่าถ้าลงตรงนี้ไม่น่าจะหลุดนะ ก็คือ put sell หรือว่าเป็นบล็อกของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นไปพูดตัวอื่นก่อนนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ในช่วงสิ้นสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสนะครับที่มองว่า สามหมื่นสองพัน เนี่ยจะเป็นจุดที่ขึ้นไปถึงนะ เพราะว่า call buy หรือว่า long call เนี่ยมองว่าพุ่งไปถึง สามหมื่นสองพัน นะครับเขาจะได้ปิดกลับลงมาหาเราด้วยนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยก็ยังให้มีให้เห็นนะ มีไล่ไปจนถึง สามหมื่ หมื่นสามพัน และ สามหมื่นสี่พัน เลยนะ ตรงนี้มองว่าเป็นการ call sell นะครับ หรือว่าเป็นการ long put นะครับ ก็คือถ้าเกิดขึ้นไปถึงแล้วดิ่งกลับลงมาเนี่ยเขาได้กำไรนะ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากกว่านะสำหรับ สามหมื่นสองพัน นะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยจะดูผสมกันนะระหว่าง call buy กับ call buy block นะครับที่เป็น volume ที่มากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย call sell เนี่ยมี volume ที่ค่อนข้างมากนะว่าไล่เลี่ยกันนะครับ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้อาจจะยังดูเป็น call buy ไปก่อนนะ สำหรับตัว put buy นะครับ ตรงนี้ สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย สองหมื่นเก้าพัน และ สามหมื่น เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ก็คือจะเป็นแนวรับนะครับ จนกว่าจะหลุดลงมาค่อยกลายเป็นแนวต้านนะครับสำหรับพระเอกรอบนี้ที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ ว่าจะเป็น put sell นะครับ หรือว่าเป็นการ short put นะครับ ตรงนี้ สามหมื่น และ สามหมื่นห้าร้อย เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่า สามหมื่น เนี่ยแปลว่าราคานะครับอาจจะไม่หลุดจากตรงนี้เลยก็ได้นะไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยตอนต้นคลิปเนี่ยอาจจะลงมาแล้วไม่ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะ bullish จัดๆนะครับอืมเพราะว่าได้มีการพูดถึงนะครับองค์กรต่างๆนะเริ่มที่จะยื่นขอรองรับนะครับ แล้วก็มีการพูดนะครับผ่านคนในสภาของหลาย ๆ ประเทศนะครับ ว่าเริ่มจะสนใจทาง cryptocurrency มากขึ้นด้วยนะครับ ก็เรียกว่าดันกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห เปิด long แล้วก็ดันกันเลยนะครับ พูดออกข่าวเลยนะ ก็แปลว่าถ้าเป็น bullish จัดๆนะครับ ก็อาจจะลงมาไม่หลุดกว่า สามหมื่น ด้านเองนะ เพราะว่าเราดูจาก volume put sell block นะครับ หรือว่าการ short put block นั่นเองนะครับ และในฝั่งของ Ethereum นะครับ ตอนนี้นะครับ pattern เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรก Bitcoin นะครับ ก็มองเป็น reversal head and shoulder นะ แต่แบบเอียงๆหน่อยนะ แต่ว่าของ Ethereum นี่เห็นตรงๆเลยนะว่าแบบ เฮ้ย มันมันน่าจะใช่นะ มันใช่หรือเปล่าเนี่ย มันต้องใช่แน่ๆเลยนะ ก็เลยวัดดูนะครับ สรุปก็ตูมเรียบร้อยนะครับ อีกตูมหนึ่งแล้วนะ ขึ้นมาตรงจริงๆนะ แต่คราวนี้ถามว่าจะไปถึงไหนก็เรียกว่าลงมา retest ก่อนนะครับถ้าอันเนี้ยลงมา retest เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยที่เป็นขอบด้านล่างที่เราเคยวาดไว้นะครับ ลงมา retest ตรงนี้แล้วพุ่งทะยานต่อกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ซึ่งจะตรงกับของวันที่ หก นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะว่าสามารถที่จะขึ้นมา test ด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นเป้าใหม่นะครับที่จะพุ่งทะยานนะครับ แต่อย่าลืมว่า call option ของเราไปถึงได้และสามารถทะลุถึงมาแล้วนะครับ รอบนี้ call option และก็ put option เนี่ยของ Ethereum เนี่ยต่างกับ Bitcoin อย่างสิ้นเชิงนะ เพราะว่าเป็น gap ที่กว้างมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ Real Max Pain เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยทีเดียวนะครับ call option รอบนี้อยู่ในช่วงของ สองพันห้าสิบ นะครับหรือ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ put option อยู่ใน หนึ่งแปดสองห้า หรือ หนึ่งห้าแปดสอง นะครับถูกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้บวกเลขผิดนะ แต่ว่าค่าพรีเมียมของฝั่ง Put Option นะครับ เขาซื้อกันเยอะมากนะครับ ซึ่งทำให้กดลงมานะครับทำให้ gap ของ Put Option เนี่ยห่างกับของ Call เยอะนะทำให้ Real Max Pain ของเราปัจจุบันนะครับ เป็นตรงกลางที่เป็นทั้งแนวรับและแนวต้านในตัวเองเลยทีเดียวนะ อยู่ที่ หนึ่งแปดสี่หก ด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปตาม PA รอบนี้นะครับ ในเมื่อของ Ethereum ดูเป็น PA มาได้เนี่ย ก็เลยมองนะครับว่ามีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้รับอยู่นะครับ ตั้งแต่ Real Max Pay นะครับ หรือเข้ามาในโซนกรอบนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้สุดจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้ลงมา test ที่ไหล่เลยนะครับ ไหล่ของไหล่ซ้ายหัว แล้วก็ ขวานะครับ ที่ตรงนี้นะครับเป็น reversal head and shoulder นะครับหลังจากนั้นนะครับพุ่งทะยานกลับขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปฝ่าฟันกับแนวต้านต่อๆไปได้นะครับตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไปนะครับจนถึง สองพันหนึ่ง เลยนั่นเองนะเอออันนี้สวยนะ ถึงจะ pattern ไม่เยอะนะครับ แต่ก็เรียกว่าดูดูกันไปเลยดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบ worst case scenario จริงๆนะครับ ต่อให้แย่ที่สุดเลย แล้วก็ทะลุกรอบลงมานะครับ ก็ควรที่จะไม่หลุดเกินกว่าเส้นประที่ดูไว้ให้นะครับ หรือ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวต้านที่กลับเข้ามาอยู่ใน pattern เรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดเป็นไส้ขึ้นมานะครับ จะได้ไม่ต้องตกใจเกินไปนะ ดูไว้ให้นะครับโซนนี้ และอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ Ethereum ที่ดูเป็นของ ซี เอ็ม อี บ้างนะครับ รอบนี้นะ เราเคยมองไว้นะครับว่าจะขึ้นมา retest นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าทะลุปิด gap fill ตรงนี้นะ ซึ่งสุดท้ายปิด gap จริงๆนะครับ ปิดเสร็จปุ๊บขึ้นไปจะไปโซนต่อไปแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมโอ้ผมมองว่าอันเนี้ยมีโอกาสลุ้นลุ้นจัดๆเลยนะ แล้วถามว่าโซนต่อไปจะไปไหนได้บ้างนะครับ ขอตู้มอีกสักตู้มได้ไหมครับจานวันนี้หลายตู้มแล้วเกินนะครับ เห็นรัสเซียกับยูเครนก็บู๊กันนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกราฟเราเลยนะครับ แต่ว่าขอแจมหน่อย ซึ่ง gap ต่อไปนะครับที่ผมมองไว้นะครับ ก็อันนี้จะเป็น gap ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นสีเส้นสีแดงนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สองพัน นะครับ จนถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นด้านบนเลยทีเดียวนะ ผมมองว่าอันนี้มีโอกาสที่จะเป็นการ fill gap ในครั้งต่อๆไปได้นะครับ ซึ่งถ้ามาหนวกกับ Bitcoin ที่เรามองว่าขึ้นไปถึง สามหมื่นหกพัน ได้เนี่ย แต่ไม่รู้อาทิตย์ไหนนะ เออ ก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปได้อีกนะครับ และการลงมารอบนี้อาจจะเป็นการลงเพื่อย่อเอาไปขึ้นอีกรอบก็ได้นะ เออ ย่อ long เรียบร้อยนะครับ อืม ไม่ได้บอกนะ เออ แค่พูดไปในเฉยๆนะมั้ง เออลองดูลองดู Dow Theory นะครับ ก็เป็นแบบยก low นะครับ หรือว่าเป็น High Low นะครับ ตรงนี้สวยนะ ลองดูได้เลยพร้อมกัน รอกราฟเฉลยสำหรับตารางข่าวที่น่าสนใจนะครับสำหรับรอบนี้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ น้องหมึกเขาไม่ได้เขียนไว้ให้เยอะพอนะครับ ผมก็เลยเอามาในช่วงหน้าเว็บให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ จะเป็นเวลาของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเราก็จะต้องมาเฝ้าระวังนะครับในช่วงของวันพฤหัสนะครับที่เป็นบ่ายโมงครึ่งนะครับ คุณพาเวลนะครับเขาก็จะมีการพูดนะครับเป็น สาม ดาวเลยนะ อันนี้ก็ดูจากเว็บ investing นะครับแล้วก็จะมี initial jobless นะครับ jobless claim นะก็ดูแล้วแนวโน้มนะครับ predict ว่าน่าจะส่งผลดีกับเราด้วยนะ เพราะว่าอัตราการว่างงานเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีประกาศตัว จี ดี พี ด้วยนะครับในเวลาเดียวกันนะเออดูน่าสนใจนะครับ อันนี้ต้องเฝ้าติดตามให้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก พี ซี อี ในอีกวันหนึ่งนะ แต่อันนี้ผมเห็นว่าเขา predict เท่าเดิมนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ปล่อยไปนะ ตารางเศรษฐกิจของโลกสัปดาห์นี้นะครับ จะไม่ค่อยมีอะไรค่อยน่ากังวลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโฟกัสทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในช่วงของวันพฤหัสนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะอาจจะมีการสวิงของตลาดเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะได้รับหลุมอีกรอบนึงนะสำหรับสุดท้ายนะครับเราก็จะมาดูในช่วงของการเปิด indicator ที่เขารวมตัวเลขไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ฟังมาต้นคลิปแล้วไม่รู้จะชีวิตจะไปทางไหนดีนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ถ้าเป็นแนวต้านแรกเนี่ยก็คือ สามหมื่นสองพัน นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเจอกันตั้งแต่ตรงกรอบของกราฟ Bitcoin นะครับในรอบสัปดาห์ weekly ตั้งแต่ตอนแรกที่เราดูกันไว้นะครับ เป็นกรอบสีแดงนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะที่มีโอกาสจะพุ่งทะยานกลับไปได้นะครับ หรือจะเป็น สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย หรือ สามหมื่นแปดร้อย นะครับ ก็จะเป็น resistance นะครับที่เป็น สาม สอง และ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงมาด้านล่างเนี่ยตรงไหนเป็นจุดรับที่ดีบ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ เราจะตีต่างได้นะครับว่าตรงนี้อาจจะเป็นเลขของในส่วนของ สามหมื่น นะครับ หรือจะเป็นในช่วงของ put option ของ Bitcoin นะครับที่เป็น สามหมื่นห้าร้อย แต่ว่าพอลบค่าพรีเมียมแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าลงมาด้านล่างเนี่ย สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนี่ยเป็นไส้ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่บอกที่สามผมว่านี้ก็น่าสนใจนะ ถ้าเป็นไปได้คิดว่าไม่อยากให้หลุดตรงนี้นะ แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็จะได้รับของถูกนะครับ <laughs> แต่ถ้ามันไม่หลุดลงมาเนี่ย สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ ก็จะตรงกับ ซี เอ็ม อี ที่เป็นการ fill gap รอบสุดท้ายล่าสุดก่อนที่จะพุ่งทะยานกลับขึ้นมาแท่ง สิบหก เมตรรอบนี้เลยนะครับ ก็ลองดูกันนะว่ารอบนี้ตลาดจะเฉลย แล้วก็ให้เราได้รับของหรือว่าขึ้นไปได้ถึงไหนกันแน่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลและข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนี่ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปนะครับ ผมและทีมงานลาไปก่อนและยังไงพบกันอีกครั้งในการคริปโตอัปเดตนะครับ สวัสดีครับ